แรกกำหนดการชก3ยกนะครับ มุมแดงนี่ไอแซคสิทธิ์ไทยแลนด์ครับก็อยู่กับพี่ไฝเพชรฆาตนะครับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยมีกัปตันทีมนี่พามาเลยนะครับเพราะว่าจะกลับเมื่อเช้าตกเครื่องครับเลยอยู่เชียร์ไอแซคซะเลยครับส่วนน้ำเงินนี่สุริยาวุธ BCK ยิมครับอย่ากระพริบตาครับ
นี่ครับมาอาหารจำกัดมหาชนขอบคุณบริษัท CPF Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ CP ทู5ปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
คู่นี้แน่นอนนะครับความเป็นมวยอยู่กับสุริยาวุธแน่นะครับแต่ว่าปรับเลยนะครับคู่นี้ในรูปแบบมวยไทย3ยกนะครับเอาละครับเริ่มจะแลกจะเบียดกันแบบนี้
ยกแรกนี้มาแล้วครับเจาะยางก็เจาะคืนไปเลยครับไอแซคนี่เป็นมวยชาวต่างชาตินะครับจากไอร์แลนด์ครับแต่ว่าครับสุริยาวุธนี่ก็ถือว่าเป็นมวยที่กล้ามเนื้อ สวยงามเหมือนกันนะครับหมัด
แจ้งรางวัลจากแอนตาซินครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินรางวัลเหมือนเดิมแล้วครับ 10,000 บาทถ้าเป็นจระสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เรียกว่าความเป็นมวยอย่างที่บอกนะครับสุริยาวุธดูจะหลากหลายกว่าแต่ไอแซคนี่
ท็อปปี้นะครับวันนี้มอบรางวัลให้กับนักชกในคู่ที่2ครับระหว่างเพชรจัดสรรสอสัมพันธ์กับไกลฤทธิ์ดาบพิษบางลักนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณครับคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ครับโอ้ยท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนและ B6 และที่สำคัญครับแคลอรี่ต่ำเพียง30กิโลแคลอรี่ช่วยย่อยอาหารส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี TPI Biosan TPI Green Alkaline Wash สั่งซื้อทาง call center 081 935 9681 085
ไป3ยกมันก็โอ้โหสนุกเร้าใจครับไม่ต้องมาติดชึ่งครับวัดดวงกันเลยครับไอแซคแดงโอ้ยหมัดปัดปัดว่าชุดนี้ทำท่าซึมทำท่าเอียงเอียงกระเทเล่บวกเอ้ามาน้ำกระจายบวกเต็มๆเลยครับ
โอ้ยวัดดวงวัดดวงแล้วครับแบบนี้โอ้โหใครน็อกใครใครน็อกใครครับนี่ครับโอ้โหดู มาดูแชมเปี้ยนจิ๊กซอก็มีเอาดูโอ้ยดู มาแต่ว่า ยังประมาทไม่ได้ครับสุริยาวุธแม่แกก็หนักแรงทุกลูกเหมือนกันครับ
โอ้เวลาบวกหมัดก็น่ากลัวเหมือนกันไอแซคโดนเข้าไปก็ออกอาการไม่ดีให้เห็นนะครับเอาละครับสุริยาวุธพยายามจะเร่งจะเช็คบินไอแซคก็มีโต้ตลอดทั้งหมัดทั้งศอกเอาละ
คุณนะครับทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับโอ้ยขอบคุณ CPF Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ CP ครับ True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทรูและ DTAC ธุรกิจ
แซคมั่นใจเหลือเกินนะครับพยายามจะเบียดเช็คบินให้ได้เอาละครับสุริยาวุธต่อยท้องต่อยหน้าไอแซคโดนเข้าไปต้องหยุดเหมือนกันอยู่ที่ว่าสุริยาวุธแล้วครับต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้
ไม่มีใครยังไม่มีใครยอมครับวัดดูโอ้โหฟันเอามาจังหวะฟันศอกของไอแซคนะ
เข้าไปเดี๋ยวก็ยังกัดฟันมีศอกมีหมัดนี้บวกอยู่ตลอดเอาละครับดูนะครับชุดนี้นะครับ ขยับเข้าไปไอแซคโอ้โหทั้งท้องทั้งหน้ากรรมการธีรวุฒิต้องแยกก่อนแล้วครับ
ผ่านไป2นาทียกสุดท้ายยก3นี่ โอ้โหอาวุธน่ากลัวต้องเหมือนจะให้แพทย์สนามดูแผลแตกหน่อยครับ เลือดออกเยอะไม่รู้ว่าบริเวณแผลนี่มันอยู่ในจุดอันตรายหรือเปล่าครับ น่าจะคิ้วด้านซ้ายครับ กรรมการ ให้แพทย์ดูแพทย์บอกว่าชกได้ครับไม่เป็นไรไกลหัวใจครับมาแลกศอกแลกหมัดกันต่อครับ
โอ้ไอแซคแหมหัวจิตหัวใจแกก็เดินควงศอกเข้าไปแบบนี้นี่แหละครับโอ้โหดูว่า นี่ครับโอ้โหนักชกต่างชาติแต่ว่าออกอาวุธนี่แหมเหมือนมวยไทยชัดๆเลยครับโอ้ดูศอกน่ากลัวเลยครับ โอ้สุริยาวุธแกไปพลาดมีแผลแตกทำให้ดูครับมามันเลือดเยอะเลยครับสุริยาวุธแต่ว่าเมื่อกี้คุณหมอก็ดูแล้วครับมันไม่ได้อยู่จุดที่อันตรายสักเท่าไหร่นะครับโอ้โหดู นี่ครับเอ้าหมดยกครับหมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายโอ้คู่แรกของเรา ดุเดือดเลือดพล่านตั้งแต่เปิดหัวเลยครับ เดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ นี่ครับครบ3ยกแล้วก็ขอโทษเพื่อนครับ ต้องชื่นชมทั้งคู่เลยนะครับ มาชกกันตื่นเต้นเล้าใจครับอาจารย์ธีรวุฒิกำลังรวบรวมใบให้คะแนนครับ แล้วก็หันมาทางมุมแดงครับโอ้โหวันนี้ไอแซคสิทธิ์ไทยแลนด์ครับนี่สิทธิ์ไทยแลนด์ชาวไอร์แลนด์นะครับเอาช